สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่พี่พี่ทุกทุกท่านนะครับมาดูวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเจ๊ถังเขาหายดีนะครับเขาจะขอกินนะครับ ดูครับ <laughs> เสียงเริ่มมาแล้วนะครับ เจ๊ถัง นี่ครับนี่ตีเอา เมื่อเช้าได้เป็นการมะพร้าวนะครับ แล้วก็เป็นต้นกล้วยนะครับนี่เจ๊ถัง นี่ครับนี่ดูครับนี่ขอกินแล้วนะครับน่าจะหายดีแล้วหรือเปล่าพ่อควาน หายแล้วนะครับนี่เจ๊ถังสวัสดีแม่แม่พี่พี่ก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน ดูครับนี่ <laughs> จะมาเอาของกินนะครับ เจ๊ถัง ดูดูอารมณ์เสียแล้วครับ พ่อควานใส่ให้ก่อนครับพ่อควาน เอาได้สันมือ พอจะเอาลื่นๆ ดูครับเจ๊ถังครับมีอยู่แล้วนะครับ ได้ซีซั่น ดูครับเจ๊ถัง นี่ครับนี่อาปากอะไรแล้วนะครับก็คือตอนนี้หิวออกมานะครับนี่จับจับมือนะครับนี่เจ๊ถัง <laughs> อาปากรอทำไมเจ๊ถัง ดูครับนี่เจ๊ถังเดี๋ยวก่อนกินน้ำก่อนเจ๊ถัง ดูอาปากแล้วสงสัยจะหิวมากๆนะครับไปไหมพี่ๆครับ นี่ นี่ครับให้กินก่อนนะครับกินน้ำก่อนนะครับเจ๊ถัง น่าจะหายแล้วนะครับ อาการก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับขอกินทั้งวันเลยนะครับ <laughs> หายแล้วเนาะเจ๊ถัง ดูครับนี่โอ้ดูดูทำหน้าครับหน้าแบบว่าฟินมากๆเลยนะครับตอนกินนะครับดูหลับตาด้วยครับ เจ๊ถังหลับตาทำไมเจ๊ถังนี่เปิดมาแล้วครับนี่ นี่ดูครับอร่อยครับ นี่ครับเจ๊ถังนะครับตอนนี้ก็หายดีแล้วเนาะเจ๊ถัง แม่แม่พี่ๆเป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับน่าจะแบบว่าแต่ยังไม่ให้ แบบว่ากินผลไม้นะครับแม่แม่พี่ๆครับยังไม่ให้กินนะครับต้องรอแบบว่าประมาณ สองสาม วันก่อนนะครับให้แผลให้แบบว่าอาการข้างในนะครับดีขึ้นก่อนนะครับแบบว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ถึงจะอันนี้กำลังหายใหม่ๆก็ยังไม่ให้กินนะครับ ยังไม่ได้ขายผลไม้นะครับต้องรอให้หายดีดีก่อนนะครับประมาณวันจันทร์นะครับแม่แม่พี่ๆครับประมาณวันจันทร์นะครับ เจ๊ถัง เจ๊ถัง ดูดูดูเขาเปิดตาโต อืออือ ดูครับไม่ใช่ลดน้ำลดน้ำหนักแล้วบอกเจ๊ถัง ดูครับดูดูเขาไปเอาของกินนะครับดูเขา ดูดูเหมือนลูกโป่งเลยนะครับตรงนี้นะครับ เจ๊ถัง โอ้กินน้ำเยอะครับหิวน้ำครับหิวน้ำ ดูเขายืดตัวไปครับ <laughs> ดูดูครับเจ๊ถังไม่ใช่ถ่ายท้องเมื่อกี้จะยืดตัวหรือเปล่าเจ๊ถัง ดูครับมือก็ยืดตัวนะครับนี่ <laughs> เจ๊ถังบอกว่าไม่ยืดแล้วนะครับแต่ยืดเองเลยนะครับดูทำครับ นี่ครับให้คืนแล้วนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวครับ เจ๊ถังเดี๋ยวก่อนฉีดฉีดน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เจ๊ถังกินก่อนนะครับนี่มาแล้วมาแล้วจับจับมือแล้วครับจับมือ เจ๊ถัง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเจ๊ถังยิงต้องทำกล้องแบบว่ากวาดทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวก่อนเจ๊ถัง ยิงน้ำนะครับแบบว่าให้แบบตัวเย็นนะครับ ช่วงอากาศร้อนๆนะครับ ดูครับจับจับคราดมา เอาคราดมาทำความสะอาดให้จับคราดมาเอาให้คืนนะครับ <laughs> แลกกับของกินนะครับ เดี๋ยวก่อนเจ๊ถังเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊ถังกินก่อนนะครับสักอันสองอันก่อนนะครับระหว่างรอนะครับใน ต้นสับปะรดนะครับ อ้าว เจ๊ถังจะกินอะไร ดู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 ทำครับ ดูว่าต้นสับปะรดมันเล็กเกินไปนะครับนี่เอา นี่ครับเจ๊ถัง เอาดูจะกินอะไรเจ๊ถังไม่ใช่ได้กลิ่นกล้วยหรือเปล่านะครับ เจ๊ถังยังกินดูเขาผลักไว้แล้ว <laughs> เขาจะกินกล้วยครับเจ๊ถังยังกินไม่ได้เจ๊ถัง นี่ครับเขาแบบว่าเหมือนจะชินนะครับแม่แม่พี่พี่ครับวันนี้เป็น วันนี้วันพฤหัสนะครับวันนี้วันพฤหัสก็แบบว่าเหมือนจะชินนะครับแบบว่าเคยไลฟ์สดนะครับขายผลไม้นะครับเขาจะกินกล้วยนะครับ เจ๊ถังให้หายดีก่อนเจ๊ถัง ดูครับนี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนเจ๊ถังดูยังไม่หายดี ยังไม่หายดีดียังขอกินอีกนะครับเดี๋ยวเจ๊ถัง หิวกินไหมเจ๊ถัง ให้หายดีก่อนนะเจ๊ถังเข้าใจไหมเจ๊ถัง เจ๊ถังเข้าใจไหมเจ๊ถัง นี่เข้าใจแล้วนะครับ จะเอากล้วยนะครับปกติไลฟ์สดนะครับ เจ๊ถังเดี๋ยวก่อนดูดูมีแต่โคลนนะครับตัว เจ๊ถัง ต้นสับปะรดเขาก็ไม่กินนะครับ จะเอากล้วยนะครับเจ๊ถัง ให้หายดีก่อนเจ๊ถัง มาดูดูดูครับนี่เข้าใจนะครับเข้าใจนะครับดูแบบว่าตัวแบบว่าผอมๆไปนิดหนึ่งนะครับเจ๊ถังนะครับ ตอนวันนี้ก็กินเยอะมากๆเลยนะครับแม่แม่พี่ๆครับกินเยอะมากๆเลยนะครับ ตัดแบบว่ามาการมะพร้าวนะครับแล้วก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ดูครับนี่หิวกินแล้วนะครับสงสัยหิวกินกล้วยนะครับ ไม่ได้กินนานหรือเปล่านะครับเจ๊ถังนะครับ เจ๊ถังใจเย็นๆก่อนเจ๊ถัง ให้หายดีก่อนสักวันสองวันก่อนนะเจ๊ถัง บางทีนะครับอาจจะได้ไลฟ์ขายวันเสาร์นะครับดูเจ๊เขาไม่ไหวแล้วนะครับ ให้หายสักนิดหนึ่งก่อนนะเจ๊ถัง นี่เจ๊ถังว่าโอเคนะครับโอเคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนนี้จะกินแล้วครับเจ๊ถัง เจ๊ถังเดี๋ยวก่อน ดูครับเริ่มมีเสียงแล้วครับ ชาวบ้านนะครับเมื่อกี้ขี่รถมาชาวบ้านก็บอกว่า ทำไมเสียงเจ๊ถังดังจังเลยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ได้ยินเสียงมานานนะครับ กี่วันแล้วนะครับที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับชาวบ้านนะครับ แปลว่าหายไปเลยนะครับ ตอนแรกก็เจ๊ตอนที่เจ๊ถังไม่สบายนะครับไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับปกติได้ยินเสียงนะครับ เจ๊ถัง ดูครับดูครับ จะเอาของกินอย่างเดียวเลยนะครับเจ๊ถังนะครับ ดู ดูจับมือครับจับมือ ดูมีแต่โคลน จะเอาของกินเดี๋ยวก่อนคุณคุณถังถัง ดูดูครับลื่น ดูครับโอ้ยเจ๊ถัง ดูครับจับมือจับมือ ดู มีแต่โคลนเลยนะครับเจ๊ถัง ดูดูดูเขาเข้ามาแล้วครับเริ่มเถิบมาแล้วครับเริ่มมาไม่ได้ไม่ได้ให้เจ๊ถังกินนะครับเขาเริ่มมาก่อกวนแล้วนะครับพ่อควาน ดูครับนี่เจ๊ถังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูเขาผลักไปหาทางพ่อควานครับ เจ๊ถัง เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าอาการรอดูพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้อาการดีขึ้นนะครับวันเสาร์นะครับอาจจะได้ขาย ผลไม้ก่อนนะครับ ต้องรอดูนะครับ อาจจะได้แบบว่า เปลี่ยนวันวันหนึ่งนะครับมาขายให้เจ๊ถังก่อนนะครับ แบบว่าเจ๊หิวมากๆดูดูครับดูครับต้นสับปะรดอะไรก็ไม่กินนะครับ เจ๊ถัง ดูครับจะกินนะครับดูดูดูครับเหมือนแบบว่าไม่ได้กินกล้วยนานนะครับไม่ได้กินกล้วยนานก็หิวนะครับ ดูครับดูครับมาแล้วครับ <laughs> ดู หมุนหมุนหมุนนะครับ ดูเขาเริ่มดูเขาจะไปก่อกวนพ่อควานหรือเปล่านะครับโอ้เขายังไม่ไปก่อกวนนะครับเขาคันนะครับไม่รู้คันอะไรเหมือนกันนะครับ น่าจะโดนแมงวันหรือเปล่านะครับ ดูเจ๊ถัง ดูครับ <laughs> ดูครับ ดูครับ ถอยก่อนเจ๊ถัง ดูครับนี่ ไม่ให้ทำความสะอาดเลยนะครับต้องเอาของกินมาก่อนนะครับ เจ๊ถังวันนี้ไม่มีกล้วยเจ๊ถัง ดูแก้มครับเต็ม ดู แก้มป่องเลยนะครับแม่แม่พี่พี่ครับดูครับไม่ให้ทำความสะอาดนะครับ จะเอาของกินก่อนนะครับ ดูดูไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> ไปก่อกวนนะครับ ดูดูครับไม่ได้ทำความสะอาดแน่นอนครับพ่อควานนี่ครับ <laughs> ดูครับไปแล้ว เจ๊ถังต้นสับปะรดกินก่อนเจ๊ถัง ดูเขาจับมือไปแล้วครับจับจับมือไปแล้ว ตัวต้นสับปะรดก็ไม่ยอมกินอ่ะดูดูดูครับขโมยแล้วครับ <laughs> ดู เอาเอาให้คืนครับจับแล้วเอาให้คืนครับ <laughs> แลกของกินนะครับ วิธีการขอกินเจ๊ถังนะครับเลขจับมาพ่อควานขนาดพ่อควานถืออยู่นะครับจับเอามาแล้วก็โยนให้คืนนะครับ <laughs> เพื่อแลกของกินดูครับเขาจับมือดู วันนี้ไม่มีกล้วยเจ๊ถัง ให้หายดีก่อนเจ๊ถังโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล้มล้ม เจ๊ถัง เดี๋ยวผมไปเอาต้นกล้วยมาให้เจ๊ถังทานสักสักครู่นะครับ เดี๋ยวก่อนเจ๊ถัง <coughs> นี่นะครับตอนนี้นะครับดูครับ <laughs> ดูหลังจากผมไปเอาแบบว่าต้นกล้วยมาให้เจ๊ถังเขาทานนะครับให้เจ๊ถังเขากินโรนะครับนี่ <laughs> ดูเขาเขาใส่มงกุฎดูนะครับแม่แม่พี่พี่ครับที่เขาปัดไปปัดมาเมื่อกี้นะครับเขาเอาไปเป็นมงกุฎแล้วนะครับ นี่ <laughs> ดูเจ๊ถังอยากใส่มงกุฎใช่ไหมเจ๊ถัง ดูดูดูครับโอ้ยมาเอานะครับมาเอาของกินนะครับดูใส่มงกุฎนะครับเจ๊ถังนี่ <laughs> ดูครับนี่มงกุฎเจ๊ถังนะครับเอามาอีกแล้วเจ๊ถังหยุดก่อน หยุดก่อน เอา เอาเอามงกุฎมาให้ครับมงกุฎมาให้ เขาเอามาให้ เขาเอามาให้แลกของกินครับแม่แม่พี่พี่ครับดู เจ๊ถัง ทำไมรู้จักทำแท้เจ๊ถัง ผมนึกว่าเธอจะทำอะไรนะครับเอามงกุฎมาแลกครับของกินขนาดมงกุฎยังยอมเอามาแลกนะครับแม่แม่พี่พี่ครับนี่ นี่เจ๊ถังนี่ยังเหลืออีกอันหนึ่งนี่ขนาดมงกุฎเอามาแลกอีกนะครับ ทุกอย่างมาว่าติดตัวมาเอามาแลกหมดเลยนะครับ เอามาแลกของกินนะครับ ดูเจ๊ถังครับ นี่ดูดูดูครับนี่มงกุฎเอามาแลกแล้วจะเหลืออะไรเจ๊ถังนี่เอามงกุฎให้เจ๊ถังคืนแล้วนะครับ ดู ดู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 เขาจะทำอะไรครับ นี่มงกุฎเอามงกุฎไปไหนอีกเจ๊ถังเดี๋ยวเอาเป็นนี่ตีตีนะครับนี่ นี่เจ๊ถัง ดู นี่มาขอของกินอีกแล้วนะครับนี่เจ๊ถังเดี๋ยวให้ของกินเจ๊ถังนี่เอา ดู เจ๊ถังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเดี๋ยวผมก็หลังจากจบคลิปนี้ผมขออนุญาต จบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แบบว่าต้นกล้วยอะไรให้เจ๊เขาทานนะครับแบบว่าไปตัดหญ้าของเจ๊ถังมาให้เจ๊เขาทานนะครับรถถังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บางทีก็อาจจะไปตัดต้นไม้มาให้เจ๊ถังนะครับ เดี๋ยวก่อนเจ๊ถัง ดูดูครับตอนนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ถังด้วยนะครับ ตอนนี้เจ๊ถังเขาก็หายดีแล้วนะครับ ดู สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ